ท่านเคยเห็นภูมิปัญญาหรือวิสัยทัศน์ในการแก้ปัญหาชาติบ้านเมืองจากคุณอุ๊งอิ๊ง สักประโยคไหมไม่มีครับ ท่านเคยเห็นภูมิปัญญาหรือวิสัยทัศน์ในการแก้ปัญหาชาติบ้านเมืองจากคุณอุ๊งอิ๊ง สักประโยคไหม ไม่มีครับ มีแต่ขี่ม้าเลียบค่าย มีแต่ถูกชั้นแปดบีบมาอ่านแล้วก็ท่อง เป็นนกแก้วนกขุนทอง พอพูดจบแล้ว หมดสิ่งที่เขาบีบแล้วก็ขออนุญาตลาก่อน <laughs> รีบผะหนีจากนักข่าวนี่เป็นอย่างนี้ เรารู้เราเห็นสไตล์เป็นอย่างนี้ ไม่ใช่มาด้อยค่าแต่ ไม่มีอะไรนี่ ที่สร้างความมั่นใจเลยว่าเธอจะสามารถแบกรับภาระ ปัญหาของประเทศได้ ถ้าเธอไปเป็นนายกรัฐมนตรีเธอก็กลายเป็นนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิดอีกคนหนึ่ง พวกในพรรคที่เป็นเขี้ยวลากดินทั้งหลายก็เอาไม้เสียบตูดเธอแล้วก็แห่ไป พวกเจ้าสัวในทุนขุนศึกทั้งหลายเนี่ย คนชั้นสูงทั้งหลายก็เอาไม้เสียบตูดอุ๊งอิ๊งก็แห่ไป ความคิดความอ่านในการจะแก้ปัญหาบ้านเมืองความคิดความอ่านในการจะนำประเทศ ให้ไปสู่ความมั่นคง ทั้งด้านสังคมด้านชีวิตประชาชนไม่มีนะครับที่ฟังมานี่ฟังเธอพูดมา เยอะแล้ว ตั้งแต่เปิดตัวเป็น ประธานนวัตกรรมของพรรคเพื่อไทยนู่นนะมันเป็นการอ่านที่เขาบรีฟมาให้แล้วนั่นคือในสมองของเธอจริงๆแล้วไม่มีมีแต่ความอยาก อยากเป็นนายกรัฐมนตรีแค่นั้น ท่านทั้งหลายครับ เมื่อสภาพของคุณอุ๊งอิ๊งเป็นอย่างนี้นั่นก็คือเวลาที่คุณอุ๊งอิ๊งจะต้องทำบทบาทจริงอ่ะก็คือการเป็นหัวหน้าพรรค แล้วท่านก็ดูคนที่แวดล้อมที่จะมาอยู่ช่วยเป็นหัวหน้าพรรคสิครับ รองหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรค ดูท่าแล้วนี่ ก็ยากนะครับ ที่ประชาชนคนไทยจะฝากความหวังไว้ให้กับทีม ของคุณอุ๊งอิ๊งได้ผมดูชื่อแล้วก็ ดูแล้วมัน ยังขาดความน่าเชื่อถือ ท่านทั้งหลายครับ จึงขอบอกกับ ท่านทั้งหลายต่อไปอีกว่า คนที่เขานอนอยู่โรงพยาบาล ตำรวจชั้นสิบสี่นี่ ได้ข่าวว่าจะออกจากคุก ที่เป็นโรงพยาบาลเนี่ยก็คือเดือนธันวาคม คาดหมายว่า จะมี กฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษทั่วไป เนื่องในวันที่ห้า ธันวาคมซึ่งเป็นวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่เก้า ซึ่งนักโทษชายทักษิณชินวัตรก็จะได้นะครับเพราะมันไม่อภัยเฉพาะ ตัวนักโทษชายทักษิณคนเดียวมันอภัย ทั้งประเทศเนี่ย โทษต่ำปี ให้ปล่อยทุกคนนี่มันเขียนไว้อยู่แล้วเรื่องนี้ตอนนี้ โทษของ นักโทษชายทักษิณนี่มันเหลือไม่ถึงปีแล้วนะครับหลังจากได้รับ พระราชทานอภัยลดโทษจากแปดปีเหลือหนึ่งปีก็ไป นอนโรงพยาบาลอยู่ไปป่วยอยู่ไปผ่าตัดบ้างผ่าตัดสองรอบแล้วไม่รู้ผ่าตัดอะไรเนี่ย ตอนนี้โทษเนี่ย ต่ำปีแล้ว ถ้าวันที่ห้ามีพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษเป็นการทั่วไปเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า นักโทษชายทักษิณชินวัตรก็จะออก จากโรงพยาบาลตำรวจ ชั้นที่สิบสี่กลับบ้านได้ทันทีครับ ไม่มีโทษแล้วนี่ เมื่อ กลับบ้านแล้วสิ่งที่ อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณเนี่ยพอหลังวันที่ห้า ธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยเรียก เขาว่านักโทษชายทักษิณไม่ได้นะครับเพราะพ้นโทษแล้ว ต้องเรียกว่าท่านอดีตนายกทักษิณเหมือนเดิม แกจะเดินเกม ก็พ่อก็ต้องช่วยลูกสิครับ มีพ่อที่ไหนไม่ช่วยลูก อดีตนายกทักษิณก็ต้องเดินเกมและช่วยลูกสาวก็คืออุ๊งอิ๊งชินวัตรนี่เต็มที่ เกมที่ต้องเดินก็คือยื้อ ไม่ให้ คุณเศรษฐาทวีสินนี่ถูกดำเนินการตามแผนของฝั่งพลเอกประยุทธ์ ที่ต้องจัดการคุณเศรษฐาให้เสร็จ ภายในเดือนกุมภาหรือมีนาเนี่ย ทำให้มันเสร็จ เพื่อให้เดือนเกิดของพลเอกประยุทธ์เนี่ยให้พลเอกประยุทธ์มาเป็นนายกรัฐมนตรี ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อดีตนายกทักษิณแกก็ต้องเดินเกมเพื่อจะยื้อ ไม่ให้ นายกเศรษฐาเสร็จบะก้องด้อง ตามแผนของเขา คือตายอยู่แล้วหลุดจากตำแหน่งอยู่แล้วแต่ต้องทำให้นายกรัฐมนตรีเศรษฐาหลุดจากตำแหน่งนายกหลังวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม นี่เขาชิงไหวชิงพริบกันอย่างนี้นะครับ หลุดจากตำแหน่งนายกนะหลุดแน่ๆแต่จะต้องหลุดหลังวันที่สิบเอ็ด พฤษภาคม เพราะเมื่อหลุดหลังวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ก็จะเป็นเรื่องของ ผู้แทนราษฎรล้วนๆไม่เกี่ยวกับสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งวันนี้ นายกทักษิณแกมีมือสำคัญอยู่คนหนึ่ง ก็คือเจ้าสัว ที่ผูกขาดประเทศนี้อยู่ที่เป็นคนร่วมเป็นตัวประสานในการจัดตั้งรัฐบาลจนสำเร็จนี่แหละครับ เจ้าสัวคนนี้ เมื่อพลเอกประยุทธ์หมดโอกาสทางการเมืองไปแล้ว ตลอดระยะเวลาเก้าปีที่รับใช้พลเอกประยุทธ์มาก็ต้องถือว่า บุญคุณทดแทนกันไปหมดแล้ว แล้ววันนี้ ท่านพลเอกประยุทธ์ท่านก็หมดโอกาสที่จะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีโดย ดุษฎีครับไม่มีโอกาสอีกแล้ว เจ้าสัวคนนี้ก็ต้องหันมารับใช้ลูกพี่เก่า คนที่ให้โอกาสในชีวิต จากคนนักธุรกิจธรรมดาสามัญ ล้มลุกคุกคานกลายเป็นมหาเศรษฐีหลายแสนล้านเนี่ย ก็เพราะ นายกทักษิณให้โอกาส ก็ต้องมารับใช้ลูกพี่ นี่ไงครับ เมื่อได้เจ้าสัวคนนี้ มาเป็นคนประสานงานในการจัดตั้ง รัฐบาลใหม่หลังจากที่เศรษฐาหลุดจากนายกรัฐมนตรี ก็เชื่อขนมกินได้เลยว่า อุ๊งอิ๊งชินวัตรได้เป็นนายกรัฐมนตรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะนี่คือสิ่งที่ อดีตนายกทักษิณแกวางเกมไว้แต่แกจะเริ่มเดินเกมนี้หลังออกจาก ชั้นที่สิบสี่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยหลังวันที่ห้าถึงจะเดินเกมแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรครับ ฝั่งที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จะทำอะไรจะให้เรื่องราวทั้งหลายแหล่ของนายกเศรษฐานี่มันไปถึงศาลหรือมันไปถึงองค์กรอิสระ ก็ทำไปเถิด ในช่วงเดือนพฤศจิกาหรือช่วงเดือนธันวาคมของปีนี้ แต่หลังจากที่ ท่าน นายกทักษิณอดีตนายกทักษิณท่านออกจากชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจแล้วโอ้โห พยัคฆ์ติดปีก